โบราณสถานวัดบ้านทึงตั้งอยู่ที่ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ประวัติของวัดไม่ปรากฏแน่ชัด แต่มีการเล่าว่า วัดบ้านทึงนั้นเป็นการรวมวัดสองวัด คือวัดโพธิ์ทองและวัดโพธิ์เงินเข้าด้วยกัน สิ่งสำคัญภายในวัดได้แก่ วิหารอยู่ทางด้านทิศตะวันออก เป็นอาคารก่อด้วยอิฐสอปูน ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าทิศตะวันออกมีมุขต่อยื่นออกมา ที่ผนังอาคารด้านข้างมีร่องรอยของหน้าต่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีกรอบด้านบนเป็นทรงโค้ง วิหารเป็นวิหารเก่า เดิมเป็นวัดร้าง ชื่อวัดโพเงิน วัดโพทอง พระมหากษัตริย์ทรงสร้างให้พระมเหสีฝ่ายซ้าย ฝ่ายขวา ศิลปกรรมสมัยอยุธยา ฐานวิหารก่ออิฐฉาบปูน มีเสาเป็นไม้ หอไตรอยู่ทางทิศตะวันตกของวิหาร เป็นอาคารก่ออิฐสอปูน แผนผังเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยทำเป็นอาคารสองชั้น มีประตูทางเข้าอยู่ที่ชั้นล่าง ที่ผนังด้านทิศตะวันตก ส่วนผนังด้านข้างมีช่องหน้าต่างด้านละ6ช่อง ชั้นละ3ช่อง เป็นหน้าต่างที่มีปลายด้านบนเป็นทรงโค้ง เมื่อพิจารณาจากรูปแบบสถาปัตยกรรมของโบราณสถานแห่งนี้ สันนิษฐานว่าคงสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายและมีการบูรณะซ่อมแซมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานแห่งนี้ในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 118 ตอนพิเศษ 127 งองู วันที่ 21 ธันวาคม 2544 สำนักศิลปากรที่ 2 สุพรรณบุรีดำเนินการขุดแต่งโบราณสถานวัดบ้านทึงเมื่อปีพุทธศักราช 2553 และบูรณะเสริมความมั่นคงในปีพุทธศักราช 2555 ประวัติวัดบ้านทึงโดยสังเขป วัดบ้านทึงหรือวัดโพเงิน ตั้งอยู่ที่ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทองเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2020 ซึ่งมีปูชนียสถานพร้อมทั้งโบราณวัตถุเก่าแก่ปรากฏอยู่ เช่น พระพุทธรูปเนื้อศิลาแลงและศิลาทราย เป็นศิลปะการสร้างในสมัยอู่ทองเป็นต้น เดิมทีนั้นบริเวณวัดบ้านทึงนี้ทราบว่ามีวัดตั้งอยู่สองวัดซึ่งมีเขตติดต่อกันคือวัดโพเงินและวัดโพทอง ครั้นเวลาต่อมาได้มีการรวมวัดทั้งสองเข้าด้วยกันเป็นวัดเดียวกัน คือวัดบ้านทึง ภายในบริเวณวัดนี้มีเนื้อที่ 37 ไร่ 33 ตารางวา บริเวณวัดโพเงินเดิมนั้นเป็นที่ตั้งของวัดบ้านทึงในปัจจุบัน ส่วนบริเวณวัดโพทองนั้นเป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียนวัดบ้านทึงในปัจจุบัน ในสมัยโบราณมีเรื่องเล่าสืบต่อๆกันมาว่า ในอดีตพระเจ้าอู่ทองได้อพยพไพร่พลบริวารออกจากเมืองอู่ทองได้เสด็จผ่านมาทางวัดบ้านทึงโดยใช้เกวียนเป็นพระราชพาหนะเป็นจำนวนมาก เมื่อมาถึงบริเวณย่านวัดบ้านทึงแอกเกวียนของพระเจ้าอู่ทองได้หักลงจึงหยุดพักขบวนพระราชพาหนะอยู่ที่ย่านบ้านทึงนี้ ในสมัยโบราณกาลเชื่อถือกันว่าเหตุการณ์เช่นนี้เป็นอัปมงคล พระเจ้าอู่ทองจึงได้สร้างวัดขึ้นวัดหนึ่งนามว่าวัดบางแอกมีใบเสมาคู่ และข้าราชบริพารที่ได้หยุดรอขบวนเกวียนอยู่นั้นก็ได้สร้างวัดขึ้นอีกวัดหนึ่งชื่อวัดรอในเขตติดต่อกันซึ่งอยู่เหนือวัดบ้านทึงประมาณ600 เมตร ปัจจุบันวัดทั้งสองวัดนั้นเป็นวัดร้างเหลือแต่ซากปรักหักพัง พระเจ้าอู่ทองได้ทรงรับสั่งให้ข้าราชบริพารไปขอฟางข้าวในย่านบ้านทึงเพื่อนำมาให้วัวกินและขอหนังควายแห้งเพื่อที่จะมาซ่อมแซมหนังหัวเกวียนของพระเจ้าอู่ทองที่ขาด แต่คนในย่านบ้านทึงไม่ให้ ซึ่งทำให้พระเจ้าอู่ทองทรงพิโรธจึงมีรับสั่งว่าบ้านนี้เป็นบ้านขี้ทึง นับแต่นี้ไปนกกระจอกและนกอีกาจะไม่มีมากินข้าวของพวกบ้านทึงนี้ได้ หลังจากนั้นเป็นต้นมาถึงสมัยปัจจุบันนกกระจอกและนกอีกาก็ไม่มีมาในหมู่ย่านบ้านทึงนี้เลยเนื่องด้วยพระเจ้าอู่ทองได้ทรงสาปแช่งไว้เป็นประกาศสิทธิ์เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก และอีกในหนึ่งมีชาวจีนแผ่นดินใหญ่มาตั้งโรงงานน้ำตาลอยู่ตรงหน้าวัดบ้านทึงภาษาจีนคำว่าแปะทึงเรียกว่าน้ำตาลทรายขาวและคำว่าโอทึงเรียกว่าน้ำตาลทรายแดงโรงงานแห่งนี้ไม่มีทายาททำสืบต่อจึงล้มเลิกกิจการไป การเรียกชื่อทึงจึงเพี้ยนมาเป็นทึงบ้านทึงก็คือเป็นบ้านทำน้ำตาลของชาวจีนในอดีตนั่นเอง ประวัติอุโบสถโดยสังเขป อุโบสถหลังนี้เริ่มทำการก่อสร้างตลอดจนแล้วเสร็จสมบูรณ์ในพุทธศักราชใดไม่สามารถหาหลักฐานที่ระบุไว้ให้ปรากฏเป็นที่แน่ชัด เท่าที่ทราบยืนยันได้ว่าเริ่มทำการก่อสร้างขึ้นในสมัยที่พระอาจารย์กุลยุตตโยโค ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านทึงในขณะนั้น ต่อมาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2460 โดยมีหลักฐานเอกสารรับรองจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรีเลขที่พ.ศ. 0072/0450 และอุโบสถนี้ได้ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาสืบต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน จนกระทั่งต่อมาอุโบสถหลังนี้เริ่มมีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากจนมาถึงในสมัยที่ท่านหลวงพ่อพระครูวิชิตสังฆกิจดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านทึงรองเจ้าคณะอำเภอสามชุกหลวงพ่อท่านได้มีความประสงค์ที่จะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังนี้ให้มีสภาพสมบูรณ์ดังเดิม แล้วจึงเริ่มทำการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ต่อมาท่านหลวงพ่อพระครูวิชิตสังฆกิจได้มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2546 ดังนั้นการบูรณะอุโบสถจึงได้หยุดชะงักไปในระยะหนึ่ง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2547 ท่านหลวงพ่อพระครูปลัดวาสนารักขิตสีโลได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านทึง หลวงพ่อท่านมีความตั้งมั่นปรารถนาที่จะทำการบูรณะอุโบสถหลังนี้ให้สำเร็จเพื่อเป็นไปตามเจตนารมณ์ของท่านหลวงพ่อพระครูวิชิตสังฆกิจ การบูรณะจึงได้ดำเนินการเรื่อยมาจนกระทั่งบูรณะแล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2554 ทั้งนี้ในการบูรณะอุโบสถสำเร็จสมบูรณ์ได้ก็เนื่องมาจากการได้รับความร่วมมือร่วมใจจากท่านผู้มีจิตศรัทธาชาวบ้านทึงและชาวบ้านหมู่บ้านใกล้เคียง พร้อมทั้งพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมกันบริจาคปัจจัยรวมถึงวัสดุก่อสร้างเพื่อใช้เป็นทุนทรัพย์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถจนสำเร็จสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการ สมัยโบราณประมาณ100 ปีที่วัดบ้านทึงได้เปิดเป็นสำนักเรียนหนังสือใหญ่หมายถึงหนังสือขอม คนผู้เฒ่าผู้แก่พูดเล่าต่อๆกันมาว่าสมัยโบราณเรียนหนังสือขอมเป็นกฎเป็นเกณฑ์บวชเป็นพระภิกษุสามเณรมาอยู่วัดก็ต้องเรียนหนังสือขอมทุกๆรูป ครูบาอาจารย์สมัยโบราณเข้มงวดกวดขันมากดังนั้นจึงมีการศึกษาเล่าเรียนอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช 2469 พระอาจารย์เจริญฉายาชุตินทโรเป็นคนบ้านทึงเมื่ออุปสมบทแล้วได้ไปศึกษาพระธรรมวินัยที่สำนักเรียนวัดสุวรรณภูมิจังหวัดสุพรรณบุรีและได้ไปศึกษาต่อที่สำนักโรงเรียนวัดทองธรรมชาติกรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช 2476 พระอาจารย์เจริญจึงได้นำการศึกษาพระปริยัติธรรมมาเปิดเรียนเปิดสอนให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาธรรมวินัยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีเจ้าอาวาสได้เอาใจใส่รับภาระธุระการศึกษาพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนาด้วยดีตลอดมา พระครูวิชิตสังฆกิจ เจ้าอาวาสวัดบ้านทึง และรองเจ้าคณะอำเภอสามชุก ผู้รวบรวมและเรียบเรียง วัดบ้านทึงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ถูกกล่าวถึงในโคลงนิราศสุพรรณ ของสุนทรภู่ดังนี้ ผู้เฒ่าเล่าเรื่องอะยานบ้านทึง ท้าวอู่ทองมาถึงถิ่นทุ่ง แวะขอเชือกหนังขึง เขาไม่ให้แห่ สาบย่านบ้านเขตคุ้ง ขี้ทึ้งทึงแปลง วัดสร้างข้างคุ้งย่านบ้านทึง ชื่อชัดวัดขี้ทึ้งถูกต้อง ผู้เฒ่าเล่าเรื่องจึงจะแจ้งแสดงเอ่ย ท่านนั่งสั่งสอนพร้องพร่ำไว้ ไม้ตรี